ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
ฟังทันเหรอ
กลับมาพบกับ JATON คนเดิมในเกม
ป่า
PUBG Mobile นะครับ เราลงที่เดิมเลยนะ
ไม่รู้เรื่องครับพูดไม่
บ้านประจำผมเลย
ไม่เข้าใจ
เจ็บหูเจ็บหูได้ยินไหม หู
อ๋อ
คลิปนี้อาจมีคำไม่สุภาพเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับ
อืม ไม่ทันแล้วล่ะ
มึงก็เอาเป็นฮาไปดิต้นมึงไปดูใน YouTube หรือใน TikTok ดิมันมีเยอะแยะมึงก็เซ็นเซอร์เป็นคำว่าตีดไปอ่ะมันจะเป็นฮาเว้ยบอกเลยไม่รู้จักคอนเทนต์เลยคิดมากมันคือมุกสร้างคอนเทนต์เอง
หาปืนก่อนนะครับ
เสียงตีนเสียงตีน
ครับ
มีเสียงเท้ามาทางซ้ายนะ
มีตัวเนี่ย โกดังขวาไม่จ่ายเนี่ย
มีตัวมีตัว
น็อกหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
อีกคนหนึ่งในโกดังเลยนะ
โอ้ย
น็อกสองแล้วนะ
ใครอะ
พี่พี่พี่เข้าไปข้างในดีกว่าข้างในดีกว่าข้างในมีตัวไม่ตัวไม่ตัวมีมีตัววิ่งมีตัววิ่ง
เดี๋ยวเราไปช่วยฝั่งนู้นกันบ้างนะ
แป๊บนึงนะ
ได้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 พี่ได้
อยู่ทางไหน
เหมือนฝั่งเขาจะมีคนเหมือนกันนะครับ
โอ้ย ปืนลั่น
ได้ไม่หยุดไม่ยั้งเลยเมียผม
ตายไปแล้ว
แฟนผมยิงตายไปแล้วนะ
โอ้ยมันเป็นไรอ่ะ
นิ้วคุณไปโดนใส่มุมจอไง
เดี๋ยวลองวิ่งเช็คดูก่อนนะครับว่ายังมีเหลืออยู่ไหม
ยังยังไอ้นี่น่าไม่รู้ว่าตัวคนหรือบอท <laughs> ยิงไว้ก่อน กลัวมันมาซ้ำ
ไม่มียาว่ะโอ้ขอบคุณครับ
เหมือนจะเห็นคนวิ่งอยู่ในตึกนะครับ
ตึกใหญ่
เก็บงานก่อน
มันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้มันอาจจะไปมันอาจจะไปชุบเพื่อนมันแล้วก็ได้
<laughs> กระสุนหมด
มีในตึกจริงๆนะ
โอ้
เสียงเท้านี่กรุบกรับกรุบกรับเลย
เหรอ
โห ไม่มีกระสุนปืนแล้วอะ
เออมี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 
Marked a location.
เช็คดูแน่ใจก่อนนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหน
ฝั่งนี้เลย
ไม่ทันแล้ว น้องผมขึ้นไปแล้วนะ
ก็มึงบอกว่าบูไง
เสียงเท้าตรงบันไดเลย
ไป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 
เจ็บแล้วนะ ตามได้เลย
โอ้ยา
โอเคเคลียร์นะครับ
ตัวเดียว โอ้ระวังระเบิด
ไปกันต่อเลยนะครับ
มุมจอมาหน่อยนึง
ทำไมยิงแล้วชอบหยุดยิง โอ้ยโอ้ยข้างอุ้ย
บนเขามีคนนะครับ
หลบได้แล้วค่ะ
โอ๊ย
หาตัวเขาก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหน โอเคเห็นละ
บนเขา
Marked a location.
น็อกนะครับ
บนเขา
Marked a location.
เขายืนคุณเขายืนให้มันยิงเฉยๆ
มีอีกนี่
ปาสโมกปิดไว้ก่อนนะครับ
เขากำลังปรับอันนี้อยู่
ตาตาตาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปนะกำลังไปกำลังไปอันนี้ใครเนี่ย
ทันไหมเนี่ย
มานะคุณเขายังไม่ได้
วิ่งหาเลยนะว่าเขาอยู่ตรงไหนกันอะ
เขาเปลี่ยนอันนี้ก่อนอืมอ๋อมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
คิวขึ้นแล้วนะครับน่าจะไม่มีเพื่อนนะ
เฮ้ย ใครเอายามาให้อ่ะ
พี่เองพี่เอง
ขอบคุณค่ะ
มีเสียงปืนยิงน้องผมจากบนเขานะ
ซื้อของก่อน
โอ้มีตัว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 คนมีตัว
โอ๊ยโอ๊ยคุณมันอยู่ไหนอ่ะ
หาเลยนะว่าเขาอยู่ตรงไหนกันอะ
วิ่งมาวิ่งมานี่ก่อน
โอเค โอเค
คุณให้เขาวิ่งไปไหน
เล่นก่อนเล่นก่อน
วิ่งมาหาเขาเนี่ยตรงนั้นมันอันตรายนะโบนะ
เดี๋ยวเขาหลบตรงหินก่อนก็ได้
เขาก็ไม่เห็นตัวมันเหมือนกัน มันอยู่ตรงนี้
อยู่ไหน
ไม่ได้ยินเสียงเท้าเขาเลยนะ
โอ๊ยตุ่นไม่มี
ตายเลยนะครับ น่าจะมีแค่คนเดียวแหละ
ปัญหาเยอะชิบหายกับกระสุนเนี่ยโอ้ตายกูปวดหัว
เคลียร์แล้วนี่
พี่พี่พัน
มาจากไหนอีกตี้แล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
จอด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 มีจะไปอีกเหรอต้น
จะออกไม่ได้ออกสักทีเลยนะ
บนเขา
โอ้
บนเขาบนเขา
น็อกนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชาร์จเลยดีกว่า
กำลังไปเย็นๆไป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 
ไม่น่ามายืนตรงนี้เลย
เออ
โอเค โอเค บนเขาเลยบนเขา
พี่หนูไม่มียา
วิ่งเช็คเลยนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน
เออมันอยู่ตรงไหน
มีตรงไหนต้นก็
เห็นตัวเดียวนะ
มีลูก
ไม่เห็นนะ
เสียงเท้าบนเขาเลยนะ นี่ไง
มองไม่เห็น
เจ็บแล้วน่ะ
โอเค น็อกหนึ่ง
วิ่งมีกระสุนอยู่สามสิบนัดจะไปช่วยได้
เป็นอะไรอ่ะ
หมดตี้แล้วนะครับตัวสุดท้ายนี่น่าจะบอทนะ
เขียว
โอ้
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เขียวมีน้อยเหมือนกัน
ไม่ต้องให้หนู
ว่า
ในที่สุดก็ได้ออกมาสักทีนะ
ใช่
เสียงไมค์น้องผมช็อตนะ มีเสียงรถมา นี่ไง
เสียงรถ
โอ้ย
ในหลังเลยว่าเอ้ย
จอดเคลียร์ก่อนนะครับ ตายเลยนะ ยิงไปหลายเป้งมากอะ
หมดเหรอ
ท้ายแฟนเราได้คิวไปนะ
<laughs>
ไม่ได้ยิงอะไร
กูยิงไม่ดาวเฉย
โอ้ยเห็นมีคนอยู่บนบ้าน
บนหลังคานะครับ หาที่จอดเคลียร์เลยนะ
Marked a location.
โอ้ยโอ้ย
เจ็บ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 
เขาว่าเจ็บกว่า โอ๊ยไม่ไหว
ไหนครับเมียกูมาโอ้โหเมียกูไปอยู่ต้นไม้เลย มานี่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 
ล็อกเป้าไว้ที่บนหลังคาได้เลยนะ
หมดหรือยังเนี่ยเต้า
ยังมีหน้าจะแบกเขา
เจ็บหนักแล้วนะครับชาร์จได้เลย
แบกเขา
โอเค น็อกหนึ่งครับ
เคลียร์ไหมอ่ะ
หมดไหมยังไม่หมดยังไม่หมดเลยกูยิงตายไปหนึ่งนะ
เคลียร์ก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมาชุบกันได้
โอ้
อ๋ออยู่บนบ้านนี้ใช่ใช่บ้านเราเนี่ยแหละเอ้ยบ้านนู้น
บ้านข้างๆนะ
บ้านกูดิบ้านกูชัดเจนเลย
มันจะมีอยู่หนึ่งคน
ตัวลงมาแล้วตัวลงมาแล้วอยู่ไหนวะ
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ปาระเบิดยัดเลยนะครับ
มันอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย
เราเห็นมันอยู่ข้างในนั่นแหละ
ยัง
อือหือไปไหนของมันวะ
มันอยู่ในนั้นอ่ะ
ชาร์จเลยดีกว่านะครับ
ยิงมัน
ตายเลยนะ
เรียบร้อย
เขาเห็นเลือดมันกระเด็น
เคลียร์
นั่งหลังดีกว่าไม่รับประกันความปลอดภัย
ไปหาที่ยิงคนต่อดีกว่านะ
โอ๊ย
เด้อทำไมพูดอย่างเงี้ย
โอ๊ยมีรถมา
โอ้กูรู้
เกือบหมดตี้ไปแล้วนะครับ
เหลือสองตัวเองซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
ไม่อยากเพื่อนมันหนี อยากเพื่อนมันหนี
ซ้ำกูอ่ะ
Marked a location.
ไอตัวเหี้ยตัวหลังบ้าน
วิ่งหาเลยนะ
Watch out!
มันกำลังชุบกันอยู่
ซ้ำกู ว่าแดงว่าแดง
น็อกหนึ่งนะครับ
แม่มันอยู่ตรงนั้นตัวนึงน่ะมัน
มาดิพระเอก
Watch out!
กำลังชุบกันน่ะ
วิ่งชาร์จเลยแล้วกัน
ตรงบ้าน
โอเค ตีนี้หมดนะครับ
อืม
เหลือเราคนเดียวแล้ว เราต้องรีบไปหาคนยิงก่อน
จะไปเหลืออะไรล่ะเต้าเอ้ย
พระเอกมาจนได้อะ
หนีนะครับ
โอ๊ย
ยิงผมก่อนเลย
มึงอะ
เนินตรงนี้เล่นได้นะครับ เกือบเป็นกองเหมือนกันนะเนี่ย ปั๊มยาก่อนนะครับ โห เพื่อนเขาอยู่ข้างหลังผมนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ